สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำนายฝัน ฝันว่าสร้างบ้านใหม่ได้บ้านใหม่ ฝันเกี่ยวกับการทำบ้านใหม่นะ จะมีความหมายว่ายังไงไปติดตามรับฟังกันได้เลย ใครที่ฝันว่าได้สร้างบ้านหลังใหม่ คุณจะมีโชคลาภในทางทิศตะวันตก มาจากคนผิวสองสี แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของคนภายในบ้าน แล้วก็ยังมีโชคลาภจากคนใกล้ตัวด้วย ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนั้นมีเกณฑ์ว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่นั้นเขาจะมาบอกรักคุณ แล้วความรักของคุณก็จะก่อตัวขึ้น แล้วดูท่าว่าจะเป็นข่าวดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีงอนกันบ้างนะในช่วงนี้มีหึงหวงกัน ส่วนในเรื่องของการงานการเงิน มีความเสี่ยงว่าจะได้ออกจากงาน จะมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน ถึงขั้นบางคนก็ถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าได้รับข่าวดี อาจจะมีคนที่เข้ามาร่วมทุนกับคุณ แต่ก็ควรระวังในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์กันด้วย ช่วงนี้คุณหยิบจับอะไรก็เป็นผลเป็นงอกเงยขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าในฝันนั้นคุณฝันว่าคุณได้บ้านหลังใหม่ ผลคำทำนายบอกว่าใครที่มีปัญหากับทางด้านญาติผู้ใหญ่ ในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งพาคนที่อยู่นอกบ้านเข้ามา หรือแนะนำนะ เป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม จึงจะสมหวังกับสิ่งที่ต้องการ มีโอกาสได้เพื่อนใหม่ แต่ว่ามีอายุที่ห่างกันมากหน่อยสำหรับในเรื่องของความรักคนที่มีคู่แล้วก็อย่าแอบนอกลู่นอกทางมีกิ๊กนะ เพราะว่าอีกไม่นานนะคุณจะโดนจับได้นั่นเอง งานจะงอกนั่นเอง งานนี้คุณถึงขั้นเลิกลากันไปเลยก็ได้นะสำหรับดวงความรักของคนที่โสดนะ คนที่โสดนี่ก็ดวงความรักของคุณกำลังรุ่งกำลังเด่นนะ เป็นที่จับตามองของใครหลายคนเลย แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของแฟนเก่านะ จะขอกลับมาคืนดี ช่วงนี้คุณฮอตแล้วก็เสน่ห์แรงมาก แบบถ้าไปเล่นหูเล่นตากับใครเนี่ย ระวังจะพลาดพลั้งเสียตัวเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการเงินการงานก็ช่วงนี้ก็ติดขัดนะ คุณจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะ เพราะว่ามีเหตุที่จะทำให้คุณเสียเงินทองก้อนใหญ่นะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะ เพราะความเชื่อใจไว้ใจจะทำให้เสียรู้คนนะ ในช่วงนี้ก็เงินทองหามาได้ด้วยความลำบาก จึงไม่ควรที่จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย เลขเด่นเลขนำโชค 058 31 937 277 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย